สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาครับ มาหา บันทึกวิดีโอดอกไม้ปลายไร่ เนี่ยครับ ใบคล้ายใบต้นชุมเห็ด แต่ดอกไม่ใช่ดอกคนละเรื่องกัน ก็เอา ดอกไม้ชายไร่มาฝากกันครับวันนี้ ไม่ได้เข้าป่า แล้วนี้ก็เป็นก็เรียกว่าหญ้าดอกม่วง อันนี้ก็เป็นวัชพืชอีกชนิดหนึ่งครับปราบยากมากแต่ว่าดอกก็สวย ดอกบานนานทน ครับ เอาหญ้าดอกม่วงมาให้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูดอกต้นถั่วเสี้ยนป่าครับ อันนี้ครับเป็น ได้ข้อมูลมาจากคุณประไพร เล่านิยาย ก็บอกว่าเป็น ดอกถั่วเสี้ยนป่า เวลามีฝักจะกินได้ครับกินอร่อยด้วยครับตอนเวลาหิว แต่ในท้องถิ่นอื่นๆก็อาจจะเรียกเป็นชื่ออื่นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากคุณประไพร อันนี้เป็นฝักครับฝักอ่อน ถั่วเสี้ยนป่า ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าดอกไม้ป่า เอามาแบ่งปันกันชมครับ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ตรงก็เรียกว่าป่าสักหรือว่าดงสัก แล้วก็กินได้กินอร่อยด้วยครับตอนหิว ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ